ไก่ยกครกกินส้มตำนะฮะให้หมดภายในเวลาสามนาทีหมดก่อนคนนั้นเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งวางช้อนวางช้อน โอ้โห โอ้โห สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 
ปล่อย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  อร่อยรวยรวยอร่อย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 
นาทีนี้นี่ไม่มีใครไม่รู้จักไก่ยกครก ไปพัทยามาสองสามทีไม่มีโอกาสได้กินไก่ยกครกเพิ่งมารู้ที่หลังเขามาเปิดสาขาเพิ่มที่นาคนิวาสสามสิบแล้วเรามาช่วงไม่ชุลมุนมาถึงโต๊ะเต็มอยู่เลยบ่ายสาม แต่ที่สำคัญนะคนที่มากินก็จะต้องโชคดีแล้วก็มีเงินใช้ไปกับพวกเราด้วยนะฮะเพราะว่าโอ้โหดูดูตายตายตายคิวอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอจองคิวพี่เปิ้ลได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะสำหรับพี่เปิ้ลด้านโน้นเลยค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะรอคิวกันนานไหมคะ
ค่ะ
แล้วแล้วอันนี้คิวที่สิบหรอ
คิวที่สิบค่ะ
เหรอ
พี่ได้คิวที่เท่าไหร่คะ
เขาไม่ให้
เอาเหรอ
เขาบอกให้ไปกินร้านนู้น
อ๋อ
อันนี้ถือว่าโชคดีได้คิวนะแต่อยากจะโชคดีมากกว่านี้ไหม
มีอะไรให้คะมีอะไรอ๋อ
มาโชคดีเขย่าเซียมซีหน่อยปีนี้โชคดีหรือยัง
มีเซียมซีให้ด้วยค่ะ
เพิ่งผ่าตัดมา
เออแต่เพิ่งผ่าตัดเลยค่ะ เป็นเนื้องอกค่ะพี่
เป็นเนื้องอกเหรอ
เดี๋ยวรอเนื้อคู่อยู่นะคะ
หลังจากมีเนื้องอกเธอก็จะรอเนื้อคู่อยู่นะ ขอให้ได้แบงค์ม่วงขอให้ แบงค์เฮ้ย
อะไร
เอาสีอะไรดี
เลือกเอาสีอะไร
ม่วง เอาม่วงใช่ไหม
เอาสีอะไร เอาแดงหรือม่วงแน่ใจนะสีม่วงก็ต้องห้าร้อยสิจ๊ะ
อ้าว
จะทวีคูณอีกกี่เท่า
โอ้
อ๋อ
ยนี่ค่ะ
เลือกอ่ะเปิดเลยกี่เท่า
ให้กล้องดู
สาม สาม อุ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้กันนะคะ
อยากลองโชคดีไหมคะ อ่ามามาอยากได้อะไร
อะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้ใช่ไหมโอเคสาธุขอให้ได้ข้าวเหนียวกล่องหนึ่ง อ่า เออสีแดงเอาไปหนึ่งร้อยนะคะ โชคดี double หรือเปล่า อ่า คูณสามขอให้โชคดีมีเงินใช้นะคะ อ่าไปกินบ่อยไหมครับ
อร่อยครับพี่ มาครั้งแรกเลยครับ มาครั้งแรก
เฮ้ยจริงไหมนี่ครั้งแรกเหมือนกันยังไม่เคยได้กินเลย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ดีกว่า
อย่างนี้น่าครบเว้ย อย่างนี้ต้องให้โชคเขาหน่อยละ
ให้นี่ดีกว่าเขามีโชคนะ
อ๋อ ไม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคใช่ไหม
ผมนับถือเทพเจ้าทอ ผมนับถือเทพเจ้าทอ
เทพเจ้าทอใช่ไหม งงเลย เออ ลุ้น
เนี่ยได้แล้วพี่
หยิบเอาหยิบเอา ไหนแน่ใจนะสีม่วงก็ห้าร้อยอะดิ เฮ้ยคูณอีกอะ มาสวัสดีค่ะโอ้ยทักเราขนาดนี้ต้องโชคดีแล้วล่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะพี่
อร่อยนะ
หมดทุกอย่างค่ะพี่
แล้วปีใหม่นี้โชคดีบ้างยัง
ยังเลยค่ะพี่
ยังเลยใช่ไหม
รออยู่
อันแน่แน่รู้ด้วยภาวนาก่อนว่าปีนี้เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง
อยากให้มีชีวิตที่ร่ำรวยขึ้นค่ะพี่ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะพี่
อ่าเขย่าเขย่ามาละ มาละ เออ สีแดงหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
แต่ยังโชคดีไม่พอเลือกเอาเผือกขอให้คูณสิบเท่าเลยนะ
โอ้ สาธุค่ะพี่
อ่ะ ขอให้คูณร้อยเท่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เออ หรือสักสองร้อยเท่า หรือสักสองร้อยเท่าดีสาธุ โอม <laughs> ดึงดึงไม่ปล่อยเลยคูณสองอ่าขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้นะคะ
ธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ
โชคดีมีเงินใช้
มาหยิบมาหยิบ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 ขึ้นมาเออสีแดงนะฮะ
ค่ะ ค่ะลุง
เงินปากถุงแม่นะ
ขอบคุณค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ
อืม อืม ไก่ยกครก ไม่กินเมนูนี้ไม่ได้เลยนะพวกเรา อืม อือหือ ไม่น่าคนหนึ่งเยอะ อือหือ อือหือ โอ้มัน อือหือ มันสดแล้วก็น้ำจิ้มเขาอะ มันมันเป็นดี ขมกำลังดีมันอร่อยเพราะมันสดมาก อืม อือหือ มาร้านไก่ยกครก ไม่กินไก่เขาก็ไม่ได้เนาะ อืม หมักมาหอมมาก
อันนี้เมนูอะไร ชื่อเมนูอะไร
กุ้งทอดสมุนไพรนะฮะมาแล้วก็ต้องลอง อืม กรอบหอมสมุนไพร อืม ลาบเป็ด นัวมาก นัวมากลาบเป็ดและอันนี้คือปูนานึ่งนะ ทีเด็ดของเขาเลยไม่ลองไม่ได้ หากินยากด้วยอือหือแพะออกมาอืมจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดู อือหือ อืม อืม ไก่ยกครกอร่อยยกนิ้วให้ คนเยอะขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องใช้พนักงานเนี่ยเยอะมากนะเพราะว่าถึงจะรองรับลูกค้าเพราะฉะนั้นพนักงานเนี่ยน่าจะเป็นแบบดูจากสายตาแล้วก็เกือบร้อยคนนะถือว่าเป็นโชคดีของพนักงานทุกคนใครที่มีงานทำตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนะครับเหนือจากโชคดีแล้วคือความพยายามความขยันความตั้งใจความซื่อสัตย์ความอดทนแต่ละคนทำงานกันแบบขยันขันแข็งมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะมิตรแท้ประกันภัย ฝากบอกมาเลยนะว่าเฮ้ยด้วยหัวใจฮะอยากให้ทุกคนที่มีความเพียรพยายามแบบนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัลอะไรบ้างเรามาเล่นอะไรกันสนุกสนุกเพราะเราจะมีรางวัลให้กับคนขยันในวันนี้ด้วยจากมิตรแท้ประกันภัยที่จะอยู่เคียงข้างทุกความพยายามของทุกคนตลอดไปอ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกันดีกว่าครับไปลุย ตอนนี้นะครับเราได้ผู้เข้าแข่งขันแล้วนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนขยันของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองพนักงานเองที่อยู่ที่ไก่ยกครกนะฮะแต่ละคนนี่ไม่ได้มาเพราะว่าขยันอย่างเดียวนะฮะดวงด้วยนะฮะกว่าเราจะคัดคัดมาเข้ารอบนี้ทั้งหมดโดยกติกาคือ กินส้มตำนะฮะให้หมดภายในเวลาสามนาที
ขอเวลาสามนาที
ใครหมดก่อนคนนั้นเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท อ่าคนแรกชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเอิญค่ะ
น้องเอิญนะฮะทำอะไรอยู่คะ
ขายของค่ะ
ขายของอนาคตเอิญอยากเป็นอะไรนอกจากเป็นแม่ค้าขายของแล้ว
หาเงินได้เยอะอยากรวยค่ะ
อยากรวย อ่ะขยันคนขยันนะยังไงก็รวยคนต่อไป
ชื่อน้องชิงเกิลครับเป็นพนักงานร้านน้ำปั่นครับ
อนาคตอยากเป็นอะไรครับ
อ่าอนา อนาคตอยากมีร้านเป็นของตัวเองครับ
ขอให้โชคดีขอให้ความความฝันนั้นเป็นจริงอ่ะคนต่อไป
ชื่อน้องแบมบี้เลยค่ะ เจ๊ตองไก่ยกครกค่ะ
เพราะแบมบี้นี่สวยที่สุดในร้านแล้วใช่ไหมพวกเรา <laughs> โอ้ยทีมงานไก่ยกครกเชียร์นะฮะแบมบี้ก่อนหน้านี้แบมบี้ทำอะไร
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่โรงแรมค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงไล่ออกมาคะ
ไม่หนูหนูตั้งใจมาสมัครอยู่ร้านไก่ยกครกเองค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อ๋อเพราะอะไรถึงต้องมาสมัครที่นี่
มันสนุกดีแล้วก็เขาอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ
ในอนาคตแบมบี้อยากเป็นอะไรครับ
ก็อยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้องนี่เฮีย นี่นี่เจ้าของค่ายเพลงนี่นี่นี่เจ้าของค่ายเพลงเลย หมาทองมิวสิกโอ้โห ขอให้ความฝันของแบมบี้เป็นจริงนะฮะ
ค่ะ
อ่าคนต่อไป อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ทำงานอยู่ที่นี่ตำแหน่งอะไรครับ
ครับ ตำแหน่งทอดครับ
แบงค์มาจากจังหวัดอะไรครับ
ผมมาจากที่ลาวครับ
แบงค์จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ผมเจ้าก็ส่งไปให้พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านครับ
โอ้รายได้ส่งไปให้พ่อกับแม่ที่บ้านน่าสนับสนุนอ่าต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกาฟิลครับทำร้านขายน้ำปั่นครับผม
แล้วเงินเอาไปทำอะไรบ้างครับกาฟิล
เงินนะครับ ในความตั้งใจก็จะฝากให้แม่ครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้ตัวเองครับแล้วก็หาคู่ดีๆ
อ่า
ที่ดูแลกันด้วยกันครับแต่เดือนที่แล้วโดนดอกไปครับผม
โอ้
<laughs> ไม่ได้โอนตังค์ให้แม่เลย
โอ้โห อยากอยากหาคู่ดีๆแต่เดือนนี้แล้วเงินไม่เหลือโดนดอกไป
ใช่ครับ โดนดอกแล้วตั้งใจให้เขายืมสุดท้ายเขาก็ทำได้เราครับ ใช่ครับ
อ๋อโดนหลอก
ใช่ครับ
โดนหลอก
ใช่ครับ
อ๋อโดนผู้หญิงหลอกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใคร
คือคือแฟนใช่ครับ คนรู้ใจ
อ๋อ
คนรู้ใจครับผม
อ๋อคนรู้ใจหลอกเว้ยโอ้โหขอให้โชคดีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เอาให้ได้เงินหมื่นก่อนนะกินให้ได้ชนะนะอ่า
ครับ ครับผม
คนต่อไปค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
ใหม่เป็นลูกค้าของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าใหม่ทำอะไรอยู่คะ
ขายของค่ะ
ช่วงนี้ขายดีไหม
ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีค่ะ
ขายไม่ค่อยดีเหรอเอาไม่เป็นไรขอให้โชคดีกับการแข่งขันครั้งนี้ก็แล้วกันนะโอเคเอาแล้วฮะขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้กันนะครับ
ได้
เริ่มครับไปแล้วโอ้โหเอาละดูน้องแบบบี้ล่อกุ้งก่อนเลยฉลาดนะฮะ นี่โอ้โหดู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 โอ้โห มันมากโอ้โหใส่เต็มเอาละเอาละโอ้โหใส่ใส่โอ้โหแบมบี้นี่เซียนมากมีหน้านะของในครัวหายบ่อยนะฮะ เพราะแบมบี้นี่เองนะ แบงค์ซิงเกิลปีใหม่สู้ๆหนึ่งหมื่นบาทรออยู่นะฮะอุ้ยโอ้โหดูท่าแบมบี้กินโอ้โห สมแล้วนะฮะ สมแล้วนะฮะที่เป็นเจ้าแม่ไก่ยกครกนะฮะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ไม่ได้ โอ้ไม่สนแล้วอย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหมานะฮะ โอ้โห เอาเลิกกินเลิกกินเอาอันที่น้ำหนักเยอะเอาอันที่น้ำหนักเยอะไปไปกินน้ำหนักเยอะไป เออ นั่น ไอสำลักความรักข้างหลังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นไม่ต้องรีบ โอ้โหโอ้โห โอ้ยบอมแบมโอ้ยน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลนะของมันอร่อยอ่า เฮ้ยเร็วเว้ยยุบไปเยอะเว้ยเฮ้ยดูจากตาแล้วสูสีเหมือนกันเว้ยอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งหมื่นบาทจะตกเป็นของคนดีคนไหนของเราวันนี้นะฮะเอาละฮะ รายการโชคดีมีเงินใช้ของเรานะฮะเราจะไปให้โชคแบบนี้ไปทำอะไรสนุกสนุกงี้แจกเงินแบบนี้ให้กับคนที่ขยันตั้งใจทำงานทั่วประเทศไทยนะฮะ ทั่วประเทศไทยนะครับ เอาละฮะโอ้ใส่กันเต็มที่ฮะตอนนี้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งวางช้อนวางช้อน โอ้โห โอ้โห อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูจากตาแล้วมีสูสีนะฮะแบมบี้นี่ดูแบบมีเปอร์เซ็นต์มากนะฮะใหม่ก็ใช้ย่อยนะฮะเอาเทใส่ถ้วย เอาละ อ่ะคนแรกมาของใหม่ก่อนมีน้ำหนัก ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ของแบงค์มาดูกันว่าของแบงค์เท่าไหร่ ห้าสิบพอดีฮะ ห้าสิบจุดศูนย์ ครับอันนี้ของซิงเกิลนะฮะ ห้าสิบสองจุดสาม ครับต่อไป แบมบี้ แบมบี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดกิโล
ร้อยเจ็ดกิโล กูจะถามว่านี่จะถามว่าคิดว่าน้ำหนักอันนี้เท่าไหร่แบมบี้น้ำหนักร้อยเจ็ดกิโลค่ะ แบมบี้สวยค่ะแบมบี้ร้อยเจ็ดกิโลค่ะเอาละฮะแบมบี้ได้เท่าไหร่นะฮะ แบมบี้น้ำหนัก สามสิบห้าจุดห้า ครับ แบมบี้ได้รับ หนึ่งหมื่น บาท สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวมันเป็นทั้งความความน่ารักความขยันความพยายามความดีของแบมบี้ด้วยมีคนที่อยู่เคียงข้างแบมบี้ตลอดไปคือมิตรแท้ประกันภัยด้วย <laughs> คนที่น่ารักน่ารักคอยสนับสนุนพวกเราอยู่เอาไปคนละห้าร้อยบาท <laughs> ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ขอให้ทุกคนทั้งร้านนี้โชคดีมีเงินใช้ทุกคนครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ